พร้อมแล้วลงสนามได้เลยนะครับทีมรักเล่
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ขอนำท่านมาที่
ของท่านอิทธิพลนะครับ การอ่อนสี
สนามหญ้าเทียมเมเจอร์อารีนานะครับตั้งอยู่ในอำเภอเมืองขอนแก่น
ก็ต้องขอขอบคุณทุกทีมนะครับ
วันนี้เป็นการแข่งขันฟุตบอลการกุศล7คนนะครับ
แล้วก็
ใช้ชื่อการแข่งขันว่า
ขอขอบคุณ คุณนิมิตราชูนะครับที่
นิมิตตราชูครับ จัดขึ้นระหว่างวันเสาร์ที่ 9 และก็วันอาทิตย์ที่
จัดหาเวทีตรงนี้ให้เรา
10 กรกฎาคม
มาร่วม มหกรรมร่วมสนุกสนานนะครับ
2565 นะครับ รายการนี้ก็มีบรรดานักฟุตบอล
มิตรภาพเหนือชัยชนะนะครับงานนี้มิตรภาพเหนือชัยชนะนะครับเรา
ตั้งแต่อายุ 18 ปีนะครับ เรียกว่าเป็นการ ผสมผสานกันระหว่าง
เล่นกันแบบมิตรภาพ
ผู้เล่นอายุต่ำสุดคือ 18 ปี
นะครับ ส่วนถ้วยรางวัลนั้นเป็นส่วนประกอบนะครับ
แล้วก็ เลทอายุ
ถ้วยสวยงามมากนะครับส่วนประกอบ
หรือกลุ่มอายุ 60ปีนะครับ
นะครับเราจะเน้นที่มิตรภาพนะครับ
ใน 7 คนก็ต้องคละกันไปแล้วครับ
มิตรภาพเหนือชัยชนะสำหรับ
รายการนี้ก็เพื่อ ส่งเสริมให้ประชาชนเยาวชน
การแข่งขันของ
ได้ออกกำลังกาย
มิตราชูคัพนะครับ
โดยใช้กีฬาเป็นสื่อโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอล 7 คนครับกำลังได้รับความนิยม รายการนี้ถือว่าเป็นรายการกุศลนะครับเพื่อหาเงิน
หลังจากปัญหา โควิด -19 โควิด -19 มัน
รายได้หักค่าใช้จ่ายเรียบร้อยก็ให้กับโรงเรียนคนตาบอดขอนแก่นนะครับ
ซาไปแล้วทีนี้เรามาสามารถเล่นกิจกรรมได้เนาะ
เราไปดูบรรยากาศครับนี่หัวหน้าโอเล่คุณอิทธิพลการอ่อนศรีครับ
เห็นไกลๆนึกว่าใคร คุณพี่โอเล่ครับ
เจ้าของทีมรักเร่
คุณอิทธิพลการอ่อนศรีเจ้าของทีมรักเร่ วันนี้จะเจอกับมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ก็ต้องเลือกสีเสื้อแหละครับ
นะทีมละ2แพ็ค
รักเร่ทีมชาวดินนี่ครับต้องสีชมพูเป็นหลักครับ
วันนี้โอ้โหทีมมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมี อดีตตำนานของนักเตะ
นี่เป็นบรรยากาศของ บริเวณ
ขอนแก่น
ปากทางเข้าแหละครับก็จะมีเจ้าหน้าที่จัดการแข่งขัน
ถูกตัวมาเรียนนี่ก็ได้ฟุตบอลเก่งนะครับ
มีเหล่าบรรดากองเชียร์
ตอนหลังหันไปเตะตะกร้อ
ตัวเล็กๆตัวจิ๋วครับ
นะเตะตะกร้อไม่
คุณพี่ฤทธิชัยทองกิ่งนี่คณะกรรมการครับ
รู้หันไปเล่นกอล์ฟนะครับประทีป ลูกสงกรานต์ครับทีม
ก็เริ่มทยอยกันมาแล้วครับสำหรับ
นั่งอยู่ครับ
ผู้เล่นของแต่ละทีม
ทีมรักเล่กับมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลามตามโปรแกรม
มาแข่งฟุตบอลก็ต้องมีนี่แหละครับ
แค่เป็นกีฬาฟุตบอล
ข้าวร้อนๆครับท่านผู้ชมครับ
ที่เราถึงรุ่น
ข้าวร้อนๆครับ
ใหญ่นะครับ รับทราบนะครับผู้หลักผู้ใหญ่
หมายเลข 14เป็นใครไปไม่ได้ครับต้องคุณพี่สุพจน์ม่วงพลัด
ที่นั่งของเรานะครับท่านก็ ดูแลบ้าน
ที่ Thailand All Star A ครับ
นี่ครับคุณ พี่สุพจน์ม่วงพลัด
คุณพี่สุพจน์ม่วงพรัตน์ วันนี้แข่งคู่ ไหนครับพี่พจน์ครับ คู่สามเนาะ
เล่นให้กับ Thailand All Star A
Thailand B แข่งคู่2เราคู่3กองเชียร์ยอดเยี่ยม
มาพร้อมกองเชียร์ยอดเยี่ยม
จะอยู่ที่ไหนก็ต้องกองเชียร์ตัวนี้แหละครับ ก็ขวัญกำลังใจของ ผู้เล่น ผู้จัดการส่วนตัวครับ
ดูกรรมการเราครับ
นี่ผู้ตัดสินของเราครับนี่ ฟีฟ่าเขากินแต่ของดีๆของเราสบายมากครับเรามวยป่ามอนครับผู้ตัดสินมวยป่ามอน
กินได้หมด
กินได้หมดครับลูกอีสานบ้านเฮาครับ แข็งแรงเด้อครับนี่ ใส่มันข้าวเหนียวนี่แหละ นี่
ไก่ทอดครับ
ผู้ตัดสินนะครับฟุตบอล7คนครับ ก่อนเกมจะเริ่มกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ เมื่อเจอท่าน นี่ครับ ก็ต้องมีกล้วยครับมีกล้วยครับ
มาชมมาเชียร์นะครับนิมิตราชูครับครั้งที่1ครับ ก็สนุกมากๆครับเพราะว่าวันนี้เราตั้งใจที่จะให้ทุกคนได้มาออกกำลังกายกันในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ครับ